เออ
มึงไงคนร้าย
เออถูกคุยมาหลาย
มึงไงก็บอก
มันอยู่
มือสั่นไงมือ
แล้ว
ไง
สั่นไงโลกไง
ก็ก็บอกแล้ว เมื่อเช้ายัง
การงอเลย
ไอ้นี่เยอะ
อ้าวคุณเล่น
มาเลยผมเป็นผู้ประสบคนแรกนะ
อ่ะทีนี้คุณ
สนุกสนุกดีกว่าให้ข้อมูล
อ่ะทางผมผมเอาใบนี้ให้คุณโดยตั้งใจ
เออเออเออ ผมก็ตั้งใจเหมือนกัน
เพื่อความสนุกสุ่มหยิบการ์ดทั้งผู้เล่นทางขวามือหนึ่งใบ
อ๋อ
เพื่อความบันเทิง
ไม่ใช่หยิบไปมาได้ใบเดิมเลย
ใช่เปล่า
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ชีวิตคนละแบบเนี่ย
อ่ะตาคุณ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
ว้า ว
สลับ เพื่อนไม่ต้องสงสัยเหรอวะ
อ่ะมาหนึ่งใบโกลาหล
เป็นที่อะไรเนี่ยสุดท้ายสลับที่กว่าเมื่อกี้ก็อยู่เนี่ย
โกลาหลโกลาหลโกลาหลนี้
เฮ้ยพี่ก็สลับการ์ดแจกให้ด้วย
เดี๋ยวนี้อะไรของมึงเอออย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
สืบ
ใช่ไหม
เฮ้ยสืบเลยเหรอ
หืม
ใช่ไหม
ได้
โอ้โห
โอ้โห
มันได้มาจากไหน
ไม่รู้แต่โกลาหลเมื่อกี้
อ๋อแต่ผมนี่แหละ
กูว่าแล้ว
เออโอ้โห
จากนั้น เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะว่ามันได้อะไรในนั้นบ้าง